ไปดูบรรยากาศชุดปฏิบัติการพิเศษของจังหวัดนครสวรรค์ในการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กันค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นะคะท่านชยันสิริมาศค่ะปล่อยแถวชุดปฏิบัติการพิเศษนะคะชุดนี้เพื่อเป็นการป้องกันนะคะควบคุมการใช้กฎหมายมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะเนื่องจากปัจจุบันค่ะมีแนวโน้มการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ยังคงพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในเขตพื้นที่อำเภอเมืองนะคะเพื่อให้การแก้ไขปัญหาในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นไปตามมาตรการของจังหวัดและสิ่งสำคัญนะก็คือต้องการให้ผู้ติดเชื้อเนี่ยมีจำนวนที่ลดลงจังหวัดนครสวรรค์จึงมีคำสั่งแต่งตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อบังคับใช้กฎหมายตามมาตรการในการควบคุมโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เมืองก่อนนะคะเพื่อปฏิบัติการได้เกิดความชัดเจนแล้วนะคะก็จะมีผลช่วยให้การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยลดลงในพื้นที่ค่ะ
ก็อย่างเช่นคำสั่งที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะครับตอนนี้เองเนี่ยแม้การแถลงของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะออกมาเมื่อห้วง สามถึงสี่ วันที่ผ่านมาว่าเราจะมีการอนุญาตดื่มกินแอลกอฮอล์ได้แต่นั่นเป็นบ่ริบทต่อไปหลังจากที่เราวิเคราะห์ข้อมูลแล้วว่าหลังจากวันที่หนึ่งพฤศจิกายนการเปิดประเทศของเราจะมีผลเช่นไรเนื่องจากว่าจังหวัดนครสวรรค์เองหรือจังหวัดใกล้เคียงคุณศิรินาถการเกิด
อ่าใช ค่ะ
ผู้ติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ตรงนี้เองเนี่ยจะสัมพันธ์กับเรื่องของตัวเลขผู้ฉีดวัคซีนเพราะผู้ฉีดวัคซีนเองเนี่ยจะมีภูมิคุ้มกันในตัวพร้อมสามารถที่จะลดโอกาสการติดเชื้อได้แต่ไม่ได้บอกไม่ติดนะครับลดโอกาสการติดเชื้อลดอาการเจ็บป่วยลง
ค่ะ อาการที่หนัก
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่แต่เราก็ยังต้อง ดูแลสุขภาพกันอยู่